เคนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแก้แค้นแทนแชงคูสกันนะ ใช่ไหมคุณนาย
รบ
วันนี้เราก็จะไปแก้แค้นแทนแชงคูสโดยที่เจ้าทะเลมันเสือกงับแขนของอาจารย์ของผมไปนะนะ วันนี้เราก็จะไปแดกหัวมันแทน ไปเลยเพื่อน ไป โอ้โหอันนี้ฮาคิทั้งแขนคุยเถอะ
อ่ะ เริ่มจากต้นเราจะไปไหนกันก่อนดีเราจะไปสุ่มผลกันก่อนไหม
ใช่ เราควรจะไปสุ่มผลว่ายนาย เพราะตังค์มันเหลือ
ไป เพื่อกัน
ตอนนี้คุณใช้ผลอะไรอยู่คุณนาย
ใช้ผลแข่งกับนอก
อะไรนะ
ใช้ผลน้ำแข็งอยู่ครับ
โอเค โอเค
อ๋อ sorry sorry
เราควรจะแอร์ไลน์ไว้กันดีไหม
ใช่เลยเราควรจะ add ไลน์ไว้
อยู่ตรงไหนวะ
add ไลน์ไปแล้วรับด้วย
เพราะคุณนี่แรงดาบแรงมากเลยนะ
เรา
เฮ้ย แล้วพวกเราควรจะสร้างตี้กันไหม แบบนัดพบที่สะพานอะ
อืม
ให้แบบมันเยอะสุดๆไปเลยอะ
เอาไม่ควรเราควรตีกันสองคนก็พอแล้ว
แล้วไหวเหรอวะ
เก่ง เก่ง
โอเค ถ้าคุณ
อยู่ไหนเนี่ย
วันทูทีผลโมจิออกมา สู้เขาให้แซนฟุต เอาไหมนาย
ผล เรน
เอาไหม
เอามาดิ รอมาหน่อย เรน อืม
โยนทิ้ง
โยนทิ้งเลย
มีด้วยความมีค่า
แต่กัดเราจะไปตี เราจะต้องไปหาจ้านทะเล
ใช่ มันงับแขนของอาจารย์กูไป
กัน
แล้วกูก็ยังไม่ได้ คืนหมวกฟางเลยด้วย ไป ไปกันเถอะ
ไปกัน
เอาอยู่ไหนวะน่ะ
เอ็ดมาเลยนะ ถึงเราได้ตัวระเบิดมาไง เราได้แค่เรือ S แต่เราไม่ได้ตัว S มา
เราต้องวนรอบเกาะใช่ไหมคุณนาย ปล่อยให้
ใช่เลย
เจ้าสมุทรมันบินขึ้นมา ฮ่าฮ่า
มันไม่บินหรอกมันจะ
ตอนนี้ก็ใส่วงแหวนของเซียนหกวิถีอยู่แล้วนะ
พุ่งกันมา เอาวิธี เดนดราก้อนไทเดน
เฮ้ย เราก็ต้องลองกันสักตั้งแล้วล่ะนาย
เออเออมันเปิดก่อนเลย
อยู่ตรงไหนวะ อ๋อ เจอแล้วเดี๋ยวบินไป
หลังเกาะหลังเกาะ
กำลังเสริม พร้อมบุก
ระวังนะ แรงมากมันตีทีละพันเลยนะกัน
โอ้ โอ้ อันนี้ก็ เอ้ย เอ้ย รุ่นไง มาแล้วนาย
มันอันนี้มันเป็นตัวเรียกกัด
มาจริง อ๋อ อย่างนั้นก็เป็นเจ้าสมุทรแล้วนะ
ไม่รู้เราอาจจะตีแล้วไม่ได้ก็ได้นะกัด
เพื่อ ตีได้ไหม บู
<laughs>
ตูมเป็นไงล่ะเราได้เวลาแก้แค้นให้แชงคูสแล้วล่ะนะ ตุ้ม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  แสดงว่า อี พี นี้พวกเราไม่เสียเปล่าอ้าว
นี่ไงเห็นไหมบอกแล้วมันเป็นมันตัวที่เสกมา
เฮ้ยไอ้นั่นมันเหลี่ยมไว้ใจไม่ได้ อย่างนั้นถ้าเราฆ่าตัวนี้ได้เพราะมันดูเดือดมากเราก็สมควรจะปิดคลิปแล้วนะคุณนายถ้าฆ่าตัวนี้ได้
ได้
เจอตี้ไปหมัดสายฟ้าสองร้อยมาหน้าเอาอยู่ตรงไหนวะ
บอสเรือเกิด
สองร้อยมาหน้าปุ๊บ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 เอา
อ๋อ
เฮ้ยมาอีกแล้ว
นี่ไง มันเป็นเสกอย่าไปตีมันเลย เราตีที่ไอตัวเสกนี่แหละ
ตีได้ไหม โอเค
อืม ลงไปข้างล่างอีก
โอ้อุ้ย ตกใจหมดเลยนะ
เด้งลง
ปุ๊บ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 
แล้วมันเด้งลงไปแล้วนะระวังนะ
ตุ้ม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 มันใกล้ตายแล้วนะ ตุ้ม เฮ้ย
อู้เจ็บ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 
เฮือก มาสายฟ้าเออไม่โดน
กัดหลังกัด
ไปไหนล่ะไอ้หน้าโง่ ตุ้ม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 เฮ้ยมันตามเราแล้ว ตุ้ม
อู้กัดกัดกัด
ตุ้มไม่จะได้ไม่จะได้
กัดตีเลยกัด อู้กัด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 
โอ้ย
ตีมัน
ไม่โดน
อู้
อันนี้ยังไงก็ต้องโดนหรอวะ เอ้า
เลยกัดตีมันอีกตีมัน ตี
<laughs>
อีกกัด
เฮ้ยอ้ากระเด็น
ตีกัดตีกัดตีมันเร็ว
เฮ้ยยา
เออ
คือ
この夏は充実するのもっともう戻れなくたって忘れないで。